ที่พระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระรามราชนิเวศมณฑลทหารบกที่ 15 นายณัฐวุฒิเพชรพรหมสอนรองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีพร้อมด้วยทหารตำรวจและหัวหน้าส่วนราชการทุกภาคส่วนร่วมพิธีวางพวงมาลาด้วยเครื่องถวายราชสักการะพวงมาลาดอกไม้สดโทนสีชมพูเพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ที่ทรงมีต่อพสกนิกรเป็นล้นพ้นและที่สำคัญยิ่งได้เสด็จพระราชดำเนินมาจังหวัดเพชรบุรีหลายครั้งและได้โปรดให้สร้างพระรามราชนิเวศหรือพระราชวังบ้านปืนซึ่งเป็นศิลปะอันงดงามตามแบบยุโรปอันเป็นที่เชิดหน้าชูตาของชาวเมืองเพชรบุรีจนถึงปัจจุบัน